เฮ้ยได้เวลาเล่นเกมแล้ว พร้อมจะบริหารสมองด้วยคำถามความรู้รอบตัวแบบจริงหรือเท็จกันหรือยัง งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า จริงหรือไม่ มีคนเคยนำใยแมงมุมมาทำสายกีตาร์ ไม่จริง ไม่เคยมีใครใช้ใยแมงมุมทำสายกีตาร์ แต่เป็นสายไวโอลินต่างหาก เพราะใยแมงมุมสามารถสร้างเสียงที่มีเอกลักษณ์และดึงดูด มันจึงเป็นวัตถุดิบที่เหมาะในการสร้างเครื่องดนตรี นักบินอวกาศมักอยากอาหารรสเผ็ดในอวกาศ จริง เมื่ออยู่ในอวกาศ นักบินอวกาศส่วนใหญ่จะสูญเสียการรับรู้กลิ่น ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารับรู้ถึงรสชาติอาหารได้ด้วย เพราะเหตุนี้เอง พวกเขาจึงเริ่มอยากกินอะไรเผ็ดๆ เช่นซอสทาบาสโก เพื่อชดเชยการขาดรสชาติในอาหารนั่นเอง นักบินอวกาศมองเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีเหลืองขณะอยู่ในอวกาศ อันนี้ไม่จริง ขณะอยู่ในอวกาศ พวกเขาจะมองเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีขาวแทน เมื่ออยู่บนโลก เรามองเห็นมันเป็นสีเหลืองเนื่องจากการหักเหที่เกิดขึ้นจากชั้นบรรยากาศของโลก แต่ในอวกาศไม่มีชั้นบรรยากาศ ดวงอาทิตย์จึงปรากฏให้เห็นเป็นทรงกลมส่องแสงสีขาวขนาดใหญ่ มะพร้าวเป็นพืชตระกูลถั่ว ไม่จริง ความจริงมะพร้าวเป็นผลไม้ที่มีเมล็ดเดียว นั่นคือเป็นผลไม้ที่มีเปลือกแข็งหุ้มเมล็ดไว้ และถ้าคุณสงสัย ลูกพีชและมะกอกก็เป็นผลไม้เหมือนกัน กิ้งก่าบางชนิดมีเลือดสีเขียว ข้อนี้จริง มีจิ้งเหลนเลือดเขียว อาศัยอยู่ในประเทศปาปัวนิวกินี พวกมันมีเม็ดสีเขียวที่เรียกว่าบิลิเวอร์ดินในระดับสูง ซึ่งทำให้เลือดของมันเป็นสีเขียว เสียงเดินทางผ่านเหล็กได้เร็วกว่าในอากาศ จริงแน่นอน เสียงเดินทางผ่านเหล็กได้เร็วกว่าอากาศถึงประมาณ 17 เท่า สิ่งนี้เกิดขึ้นจากโมเลกุลในวัสดุที่เป็นของแข็งถูกอัดแน่นอยู่ใกล้กัน มากกว่าในของเหลวหรือก๊าซ ซึ่งช่วยให้คลื่นผ่านเสียงเข้าไปได้ง่ายกว่า จริงหรือไม่ แมวดำถือเป็นสัตว์โชคร้ายในอังกฤษ มั่วแล้ว แม้ว่าแมวดำจะถือเป็นสัญลักษณ์ของความโชคร้ายในหลายประเทศ แต่จริงๆแล้วในอังกฤษพวกมันกลับถือว่าโชคดี ระหว่างการแข่งรถนัสคาร์ น้ำหนักของนักแข่งสามารถลดลงได้มากถึง 20 ปอนด์ จริงซะที่ไหน นักแข่งรถนัสคาร์สามารถน้ำหนักลงได้มากถึง 10 ปอนด์ในการแข่งขันเพียงครั้งเดียว ซึ่งเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัย เช่นอุณหภูมิภายนอกที่สูง เครื่องแบบที่หนักมาก และความร้อนที่สะสมภายในรถยนต์ ออดอนโทโฟเบียคืออาการกลัวหมอฟัน ใช่แล้ว ออดอนโทโฟเบียหรือที่เรียกว่าเดนโทโฟเบียคืออาการของคนที่กลัวหมอฟันและไม่ชอบไปพบหมอฟัน กรรมการในการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าคัพต้องวิ่งเฉลี่ยประมาณ 48 กิโลเมตรในระหว่างการแข่งขัน ไม่จริง แน่นอนว่าพวกเขาต้องวิ่งเยอะ แต่เฉลี่ยแล้วแค่ 20 กิโลเมตรเท่านั้น ทะเลทรายซาฮาราในแอฟริกาที่ใหญ่ที่สุดในโลกมีขนาดพอๆกับป่าฝนอเมซอนในลาตินอเมริกา ไม่จริง ซาฮารานั้นยิ่งใหญ่มาก มันมีพื้นที่ 8.5 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งมีขนาดเทียบเท่ากับประเทศออสเตรเลีย ไม่ใช่ป่าอเมซอน ตุ๊กแกมักจะกินผิวหนังตัวเองที่แห้งลอกออกมาทันที จริง ตุ๊กแกชอบกินผิวหนังตัวเอง แต่แน่นอนว่าพวกมันยังต้องยังชีพด้วยการกินแมลงด้วย ง่ำ นกกระจอกเทศเป็นนกหนึ่งในไม่กี่สายพันธุ์ที่ไม่สามารถบินได้ ข้อนี้จริงอยู่แล้ว นกกระจอกเทศมีปีกแต่บินไม่ได้ แต่พวกมันก็ว่องไวและเป็นนักวิ่งที่แข็งแกร่ง พวกมันสามารถวิ่งได้เร็วสูงถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้มากกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยอาจใช้ปีกเป็นเหมือนกับหางเสือเพื่อช่วยเปลี่ยนทิศทางขณะวิ่ง สูตรมักกะโรนีและชีสสูตรแรกได้รับการบันทึกไว้ตั้งแต่ในศตวรรษที่ 13 จริง ถึงจะน่าเหลือเชื่อ แต่เชื่อกันว่ามักกะโรนีและชีสเป็นอาหารแบบดั้งเดิม นักประวัติศาสตร์ด้านอาหารพบตำราอาหารอิตาเลียนจากศตวรรษที่ 13 ซึ่งเชื่อว่าเป็นสูตรมักกะโรนีและชีสในยุคแรกๆ กล่องดำในเครื่องบินเป็นสีดำ ถึงจะฟังแล้วงงๆ แต่มันไม่จริง จริงๆ แล้วกล่องบนเครื่องบินนั้นเป็นสีส้ม และที่เรียกว่ากล่องดำเพราะมันทำหน้าที่บันทึกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนเครื่องบิน ส่วนที่ต้องทำให้มันเป็นสีสดใสก็เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหา คุณเคยได้ยินไหมล่ะ สีส้มกำลังมาแรง M&M ย่อมาจาก Miles and Murray ใช่ อันนี้จริง ทั้งสองชื่อนี้เป็นนามสกุลของผู้ร่วมก่อตั้งมันขึ้นมา A เป็นตัวอักษรที่ใช้บ่อยที่สุดในภาษาอังกฤษ ไม่จริง ตัวอักษรที่ใช้บ่อยในภาษาอังกฤษคือ E มันมีประมาณ 11% ของคำในภาษาอังกฤษทั้งหมด ตามพจนานุกรมออกฟอร์ด เสียงคำรามของสิงโตสามารถได้ยินได้ไกลถึง 8 กิโลเมตร ข้อนี้จริงนะ โมนาโกเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลก ไม่จริง ประเทศที่เล็กที่สุดในโลกคือนครวาติกันในกรุงโรม มันมีพื้นที่ทั้งหมด 44 ตารางกิโลเมตร ชื่อจริงของมาดอนน่าคือมาดอนน่า ใช่แล้ว ชื่อจริงของเธอคือมาดอนน่าหลุยส์ซิโคนี กาแฟทำมาจากผลเบอร์รี่ นี่เป็นเรื่องจริง กาแฟที่เราดื่มกันต้องผ่านกระบวนการที่ยาวนาน เริ่มจากเกษตรกรจะเลือกเมล็ดกาแฟและนำไปแปรรูปและทำให้แห้ง จากนั้นเมล็ดกาแฟจะถูกคั่วและบดจนพร้อมรับประทานในที่สุด ปลาหมึกยักษ์มีหัวใจ3ดวง จริง ปลาหมึกยักษ์มีหัวใจหลัก1ดวงที่ใช้สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย ส่วนหัวใจอีก2ดวงมีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปตามเหงือกแต่ละข้างของมัน ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ จริง แม้ว่าดาวพุธจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่า แต่มันไม่มีชั้นบรรยากาศ ดังนั้นอุณหภูมิจึงผันผวนอย่างมาก แต่ดาวศุกร์มีอุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยประมาณ 450 องศาเซลเซียส ทำให้มันเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนแรงที่สุดในระบบของเรา ผลกล้วยโค้งงอเพราะมันโตเข้าหาดวงอาทิตย์ จริง มันเป็นกระบวนการที่เรียกว่าการเคลื่อนไหวหนีแรงโน้มถ่วงโลก ทำให้ผลไม้เติบโตชี้ขึ้นท้องฟ้า ปลากระพริบตาได้ ไม่จริง แต่ถ้าจริงมันคงจะดูแบ๊วน่าดู น้ำร้อนและน้ำเย็นมีเสียงดังเหมือนกันตอนเท ไม่จริง แม้จะฟังดูแปลก แต่เสียงของมันแตกต่างกัน เนื่องจากน้ำร้อนมีความหนืดสูงกว่าน้ำเย็น เดนมาร์กมีจำนวนหมูมากกว่าจำนวนประชากรถึง2เท่า จริง เดนมาร์กมีมนุษย์อาศัยอยู่มากกว่า 5 ล้านคน แต่มีประชากรหมูมากกว่าถึง2เท่า ไม่มีใครเคยเดินทางรอบโลกด้วยบอลลูนลมร้อน ไม่จริง ในเดือนมีนาคมปี 1999 ไบรอันโจและเบอร์ทรันพิคัสได้บินแบบไม่แวะพักรอบโลกครั้งแรกด้วยบอลลูน การเดินทางของพวกเขาเริ่มต้นในสวิตเซอร์แลนด์ และสิ้นสุดในแอฟริกาโดยใช้เวลาเพียง 20 วัน นักวิทยาศาสตร์คิดค้นส้อมที่ใช้วัดความเร็วในการกินอาหารได้ ใช่ เรื่องจริงเลยล่ะ นักประดิษฐ์หวังว่าทุกคนจะใช้ส้อมนี้เพื่อเรียนรู้วิธีกินอาหารให้ช้าลง ตัวย่อ NASA ย่อมาจาก National Astronomy and Space Administration ไม่จริงอ่ะ NASA ย่อมาจาก National Aeronautics and Space Administration ต่างหาก นักบินอวกาศตัวสูงขึ้นในอวกาศประมาณ 15 เซนติเมตร ใครบอก 15 เซนติเมตรนี่เยอะนะ ปกติแล้วนักบินอวกาศสามารถสูงขึ้นได้ระหว่าง 2-5 เซนติเมตรเมื่อเดินทางในอวกาศ สิ่งนี้เกิดขึ้นจากการขาดแรงโน้มถ่วงซึ่งทำให้กระดูกสันหลังของมนุษย์ยืดออกและทำให้นักบินอวกาศสูงขึ้นเล็กน้อย มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้คนรู้สึกเสียวฟันเมื่อได้ยินเสียงเล็บขูดกระดานดำ จริง การขูดเล็บบนกระดานดำทำให้เกิดความถี่เสียงที่คล้ายคลึงกับเสียงเตือนอันตรายของลิงชิมแปนซี ดังนั้นความรู้สึกเหมือนเสียวฟันที่เรารู้สึกเมื่อได้ยินเสียงนั้น อาจเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าสัญญาณเตือนอันตรายพื้นฐานของไพรเมทที่อยู่ในตัวเราถูกกระตุ้น คนทำขนมปังในยุคกลางเคยใช้ชอล์กเพื่อทำให้มันเป็นสีขาว นี่เป็นเรื่องจริง ย้อนกลับไปในสมัยนั้น ขนมปังขาวเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและถูกขายในราคาแพง ดังนั้น คนทำขนมปังบางคนจึงใช้ชอล์กลงสีแป้งเพื่อขายขนมปังที่มีสีขาวกว่า